มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาบ้านพี่ศรีต้องมาเจอเมนูแปลกๆ แต่ไม่แปลกสำหรับคนไทยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ใครอยากมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงฟิตเปี้ยฟิตเปี้ย ปึ๋งปังปึ๋งปังนะคะสำหรับท่านหญิงท่านชายนะคะ มารับชมกันเลยค่ะ วันนี้เมเมนูหนอนไหมนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณมากมายมีประโยชน์ต่อร่างกายมากค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ศรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend วันนี้พี่ศรีจะมาทำเมนูตำป่นหนอนไหมค่ะ ใส่ปลาร้าใส่มะเขือเทศตำป่นแบบอร่อยอร่อยแสนอร่อยกันเลยนะคะ อาจจะแปลกใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยรู้จัก แต่ไม่แปลกใหม่สำหรับพี่ศรีนะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ตอนนี้เราไปทำตัวไหมให้สุกก่อนนะคะ ที่เราซื้อมาจากตลาดเราก็มาล้างหลายๆน้ำแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็มาคั่วใส่เกลือแบบนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เคยกินตัวหนอนไหมนะคะ รู้ไว้เลยค่ะ สรรพคุณประโยชน์เขามากมายจริงๆ ให้ไปเปิดดูได้เลยนะคะ สรรพคุณทำให้สมรรถภาพทางเพศฟิตเปี้ยฟิตเปี้ยปึงปังปึงปัง <laughs> กลับมาแข็งแรงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พี่ศรีไม่ได้ลามกนะคะ แต่สรรพคุณเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ บางคนทานไปแบบความอร่อยอร่อยแบบไม่รู้ตัว แต่ขอบอกว่าคุณภาพเขาดีจริงๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็คั่วเกลือให้สุกแบบนี้ แล้วก็ คั่วพริกค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ พี่ Sribal จะตำป่นใส่ปลาร้านะคะ ใส่มะเขือส้มค่ะ ใส่มะเขือเทศนี่เองนะคะ แล้วก็คั่วพริกคั่วหอมกระเทียมแบบนี้แหละค่ะ อาจจะแปลกใหม่สำหรับคนที่ไม่เคยรับประทานนะคะ แต่ไม่แปลกใหม่สำหรับบ้านพี่ศรีค่ะ เพราะว่า ทานทอดก็แล้วอะไรก็แล้ว เบื่อแล้วค่ะ ตอนนี้เราเอามาทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกอาจจะ แก้มกับผักสดกับผักลวกอะไรก็ได้ค่ะนี่ค่ะคั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมแบบนี้ค่ะตำป่นแบบตำป่นทั่วไปละค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนนี้ ตัวไหมของเราก็เย็นแล้วก็รออยู่นะคะ ก็แค่คั่วพริก คั่วกระเทียมคั่วหอมให้สุกค่ะ นี่ค่ะนี่ได้ที่แล้วนี่ได้ที่แล้ว แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราต้องใส่อะไรอีก นี่ค่ะ ต้มน้ำตั้งน้ำเราจะต้มน้ำปลาร้ากันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ต้ม ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือเทศก็มีสรรพคุณ มากมาย ต่อร่างกายของเรานะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อาจจะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ดูแลสุขภาพของเราก็ว่าได้นะคะ นี่ค่ะพริกขั่วก็เสร็จมะเขือเทศอะไรก็เสร็จเครื่องปรุงมีไม่มากนะคะ มีน้ำปลาร้ากับผงชูรสแค่นั้นเองค่ะ นี่ค่ะเราก็ เมนูวันนี้ใช้ครกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเราก็โขกดักแด้โขกไหมนะคะโขกหนอนไหมให้ละเอียด นี่ค่ะ ที่พี่ Sribal ซื้อมาหกสิบห้าบาทวันนั้นนะคะพี่ Sribal ก็เอามาแช่ตู้แล้วก็มาล้างหลายๆน้ำแล้วก็มาคั่วเกลือให้แห้งนะคะพี่ๆเพื่อนๆ อย่าลืมว่าหนอนไหมเนี่ยเขามีโปรตีนสูงมีไขมันดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆที่ทำให้ร่างกายเราปึ๋งปังปึ๋งปังขยายหลอดเลือดได้ดีมากไปดูสรรพคุณนะคะเข้าไปดูสรรพคุณใน Google ได้เลยนะคะสรรพคุณมากมาย บางคนจะคิดว่าโอ้ยมีแต่ไขมัน มีแต่เนี่ยฉันกลัวไขมันอุดตันให้ไปศึกษาดีๆก่อนค่ะนี่ค่ะบางคนอ่า บางคนเขาบอกว่า อ่ากินหนอนไหมแล้วทำให้ปึ๋งปังปึ๋งปัง <laughs> ฟิตเปี้ยฟิตเปี้ยแล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรง เหมือนได้ทานเอ่ออะไรนะ ที่ผู้ชายเขาชอบทานกันอะ <laughs> เขาบอกว่า มีประสิทธิภาพมากเลย ไวอากร้าค่ะนึกขึ้นได้แล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะแต่พี่ศรีมาทำป่นเพื่ออ่าเพิ่มรสชาติไม่ต้องทานแบบทอดๆให้เลี่ยนนะคะเราเอามาตำป่นแบบนี้นะคะโขกพริกโขกกระเทียมโขกหอม นี่ค่ะ วันนี้อาหารของเราวันนี้ต้องแซ่บมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆใครที่เคยเห็นหนอนไหมที่ขายที่ตลาดนะคะซื้อมานะคะไม่ต้องซื้อแบบทอดค่ะ เราซื้อมาแบบแบบที่เขาแช่เย็นมาแล้วเราเอามาละลายแล้วก็มาคั่วแบบพี่ศรีนี่ค่ะ ถ้าเราเอามาคั่วเองใส่เกลือใส่อะไรจะหอมมากนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ เราจะโขกหนอนไหมก่อนแล้วก็เอามาโขกกับพริกนะคะพี่ๆเพื่อนๆทำทุกอย่างตามขั้นตอนแบบพี่ Sribal นี่เลยนะคะ อ่าอัตราส่วนเครื่องปรุงวัตถุดิบทุกอย่างนะคะเดี๋ยวพี่ Sribal จะเม้นไว้ใต้คลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะไปดู อ่าดูคลิปเสร็จแล้วก็เข้าไปดูข้างในใต้คลิปได้นะคะพี่ Sribal จะเม้นไว้ให้ค่ะรายละเอียดทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะใส่มะเขือเทศลงไปก็ ตำเบาๆตำเบาๆแล้วก็เติมน้ำปลาร้านะคะอย่าลืมว่าน้ำปลาร้านี้เราต้มผสมน้ำสุกนะคะ นี่ค่ะ เติมน้ำปลาร้าลงไปถ้าเข้มข้นก็เติมไปอีกแล้วก็ชิมนะคะแล้วก็ ขั้นตอนนี้ก็ใส่ผงนัวลงไปนะคะใส่มากนัวมากใส่น้อยนัวน้อย <laughs> เราก็ยังต้องการความนัวอยู่นะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วก็ พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมเสิร์ฟเอ้ายังสิยังสิ ใส่มะนาวลงไปอีกหนึ่งลูกเล็กๆนะคะ เพื่อความกลมกล่อมรสชาติแต่ไม่ออกเปรี้ยวนะคะ มะนาวอ่าหนึ่งลูกเนี่ยเขาจะทำให้ อ่ารสชาติ ตำป่นไหมของเรากลมกล่อมนะคะ ไม่เปรี้ยวค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเราไม่เน้นเปรี้ยวมาก นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันแล้ว เป็นยังไงมั่งคะพี่ๆเพื่อนๆเมนูนี้ใครที่รักสุขภาพนะคะทำตามพี่สีได้เลยนะคะ กินปลาร้าหอมๆแล้วก็หอมดักแด้ที่เราคั่วเองนะคะเอาเอามาเสริมทับอีกหน่อย เสริมทับอีกหน่อย นี่ค่ะน่ารับประทานมากปรุงแต่งถ้วยให้ดูดีให้น่ารับประทาน แต่ว่ารสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะแซ่บแซ่บค่ะ หอมปลาร้าหอมกระเทียมหอมหัวหอมพริกขั่วของเรานะคะคละเคล้ากับกันไป นี่ค่ะ นี่คือตำป่นหนอนไหมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ไปตลาดนะคะ ที่เจอหนอนไหมนะคะ เอาแบบที่เขาแช่มานะคะ แล้วก็มาล้างน้ำหลายๆน้ำแล้วก็เอามาคั่วเกลือนะคะ ถ้าเป็นแบบทอดไม่อร่อยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆต้องเอามาคั่วเกลือเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนู ตำป่นหนอนไหม เมนูเพื่อสุขภาพก็ได้เสร็จสิ้นทุกขั้นตอน ที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะคะ พี่ Sribal ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เพื่อนเก่าที่ให้กำลังใจพี่ศรีพี่ศรีขอบคุณมากๆเลยสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ ให้เม้นไว้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆจงดูแลรักษาสุขภาพนะคะ อย่าลืมว่ารับประทานหนอนไหมแล้วทำให้ร่างกายฟิตเปี้ยฟิตเปี้ยปึงปังปึงปังสำหรับทุกท่านท่านหญิงและท่านชายนะคะสำหรับวันนี้ต้องจากลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนแล้วบ๊ายบาย